คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive วันนี้เราจะมาอธิบายในส่วนของกิจกรรมแจกกาชาฟรี100 โลครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ครับผมสำหรับเซนเซ่มือใหม่ทั้งหลายที่ยังไม่ทราบว่ากาชาแจกฟรีเนี่ยเขาแจกยังไงสะสมยังไงนะครับผมนะและอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับวันนี้เราจะมาอธิบายครับในส่วนของระบบกาชาฟรีกันเลยนะครับนะโดยอย่างแรกครับผมนะเราต้องขออธิบายครับผมในส่วนของตอนนี้นะครับผมนะ Blue Archive เนี่ยจะมีกิจกรรมแจกกาชาฟรี100 โลนะครับนะโดย100 โลเนี่ยจะแจกครับผมนะวันละ10 โล10 โล10 โลเรื่อยๆครับและวันสุดท้ายของกิจกรรมจะแจก20 โลนะครับเบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดแล้วก็คือจะมีตู้กาชาให้เรากดฟรีเล่นๆครับ100 โลเลยนะ และแน่นอนครับผมคำถามที่หลายๆคนถามกันมาเยอะมากครับผมก็คือในเรื่องของการสะสมตู้กาชานะครับผมนะว่าสามารถเก็บไว้ได้นานแค่ไหนนะครับก็โอเคว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมนะ อย่างแรกครับผมนะก็คือไอ้ตู้กาชาฟรี100 โลเนี่ยมันไม่ได้เปิดได้ทุกตู้นะมันเปิดได้แค่ในส่วนของตู้กิจกรรมทั้งนั้นนะครับก็คือตู้กิจกรรมตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด3ตู้นะครับผมนะก็คือตู้ของเมกุ คันนะนะครับผมและตู้ปกติทั่วไปนะเราสามารถเปิดไว้3ตู้แน่นอนครับผมว่าอนาคตจะมีการแจกกาชาฟรีอย่างนี้อีกไหมมีนะครับนะแต่ว่ามันก็จะตู้ในส่วนของตู้กาชาที่เป็น pick up ในส่วนของช่วงเวลานั้นๆนะครับนะในนี้ครับผมได้มีการอธิบายเรียบร้อยครับผมว่าสามารถเปิดนะครับผมสะสมได้ตั้งแต่วันที่1นะครับนะจนถึงวันที่11สิงหานะครับนะก็ จนถึงเวลา 8:59 น.นะดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะไม่เปิดนะครับผมนะตั้งแต่วันนี้ครับผมนะแต่นะครับผมนะ ต้องเปิดก่อนกิจกรรมหมดเวลานะครับนะ พวกนี้คือถ้าเกิดเราไม่เปิดเนี่ยระบบมันจะให้กาชาฟรีเราเก็บไว้10ใบนะครับผมนะ10ใบเรื่อยๆถ้าหากวันพรุ่งนี้ไม่เปิดอีกนะครับผมนะมันก็จะสะสมเป็น20ไม่เปิดอีกก็สะสมเป็น30นะครับผมนะจนถึงวันสุดท้ายครับผมนะมันจะสะสมได้ทั้งหมด100ตู้พอดีนะครับนะย้ำไว้อีกรอบนึงครับผมนะถ้าเกิดเลยช่วงเวลากิจกรรมไอ้ตู้สะสมกาชาที่เราเก็บไว้หมดตรงนี้จะหายทันทีนะครับผมจะหายทันทีเลยดังนั้นนะครับนะแปลว่าอะไรครับผมแปลว่าพวกเราต้อง กดกาชาก่อนนะครับผมนะก่อนที่จะหมดเวลากิจกรรม นะ แปลว่าหมายความว่าเราไม่สามารถสะสมครับผมไปเอาตู้กาชาตรงนี้ไปลงกับตู้อื่นได้ครับผมนะก็คือเปิดได้แค่ในตู้ของเมกุคันนะและก็ตู้ปกติเท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามตามมาอย่างหนึ่งครับพี่ครับผมแล้วตั๋วฟรีล่ะตั๋วฟรีที่ผมสะสมมาเนี่ยมันจะไปกดโดนตู้ไหนก่อนนะครับอ่ะระบบง่ายๆครับผมนะทางตัวเกมนะครับผมนะอธิบายง่ายๆเลยก็คือประมาณนี้นะครับอย่างแรกก็คือตั๋วฟรีไอ้ไม่ใช่เปิดฟรีนะครับผมเปิดฟรีอย่างแรกเลยนะระบบมันจะหักจากการเปิดฟรีก่อนจากนั้นก็ต่อด้วยตั๋วฟรีนะครับผมนะที่เราเก็บไว้นะและก็สุดท้ายก็คือไปหักในส่วนของกาชาปกติก็คือหักจากเพชรของเรานั่นเองครับ ใครที่เป็นสายดองตั๋วนะครับผมนะอันนี้ก็สบายใจได้เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้เปิดฟรีให้เรียบร้อยก่อนและก็ไปหักทางตั๋วฟรีทีหลังนะครับนะ อ่ะไหนๆก็พูดในเรื่องของตั๋วฟรีแล้วนะครับนะมาขออธิบายในส่วนของตั๋วฟรีนิดนึงก็แล้วกันมีคนถามกันมาเยอะนะอย่างเช่นเดียวกันนะว่าพี่ครับผมแล้วตั๋วกาชาฟรีเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ได้นานแค่ไหน ตั๋วกาชาฟรีครับผมจะสามารถเก็บได้2จุดนะครับผม1คือจดหมายนะครับนะจดหมายและเมื่อเรารับจากจดหมายเสร็จปุ๊บมันจะเด้งเข้าสู่ตู้กาชาเองแบบอัตโนมัติ ตราบใดครับผมนะในส่วนของตั๋วฟรีเนี่ยถ้ายังอยู่ในตู้จดหมายนะครับนะมีโอกาสหายได้ย้ำนะครับนะถ้าอยู่ในตู้จดหมายตั๋วฟรีนี่มันจะมีเวลากำหนดอยู่แล้วมาดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในตู้จดหมายเนี่ยแนะนำให้รีบกดรับมาได้เลยนะครับนะพอเรากดรับมาเสร็จปุ๊บนะมันก็จะเข้านะครับผมในส่วนของตู้กาชาให้เราเรียบร้อยเลยนะตราบใดที่ยังอยู่ในส่วนของตู้กาชาอยู่ตรงนี้นะครับผมนะก็แปลว่าอะไรครับผมแปลว่าเราสามารถเก็บหรือดองเค็มได้เลยนะเอาง่ายๆคือผ่านไปครึ่งปีตราบใดที่ยังไม่กดกาชามันก็ไม่กินตั๋วเราแน่นอนนะครับนะมันจะไม่กินตั๋วเราแน่นอนนะครับ พอมันไม่กินตั๋วเรามาปุ๊บเนี่ยก็หมายความอะไรครับผมนะเราก็สามารถสะสมครับผมเพื่อรอเล็งตู้ครับผมกาชาที่เราจะทำการกดได้นะครับ นะก็ถือว่าโอเคอยู่ ใครที่รอเล็งตู้ดีๆหรือตู้ limited นะครับนะก็สามารถที่จะสะสมดองและเลือกตู้ที่ต้องการได้เลยนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของการอธิบายครับผมกิจกรรมการกดกาชาฟรีนะครับผมนะหากใครมีคำถามอะไรไม่สงสัยหรือไม่เข้าใจตรงส่วนไหนก็สามารถพิมพ์แชทตอบมาถามได้ครับผมนะวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก่อนจากกันฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ